สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้ ตำหอยกาบปลาร้านัวๆจ้าเพื่อนจ๋า ว้าว
สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋า ตำหอยกาบปลาร้านัวๆแซ่บๆเพื่อนจ๋ามาเด้อเพื่อน จัดกันเลยจ้าเพื่อนจ๋าโอ้วันนี้แบบว่าอากาศร้อนมากเพื่อน อาจจะตา อาจจะตาบวมข้างนะเพื่อนเห็นไหมเห็นตาไหม แมลงมันบินเข้าตาเพื่อนจ๋าตาแดง แต่ก็ ค่อยยังชั่วแล้วแหละวันนี้ มาจัดกันเลยจ้ากับกับบรรยากาศที่ร้อนๆด้วยเพื่อนจ๋าเราจะเอานี่โรยนะมาม่า อืม อยากกินอ่ะ ใครเคยกินบ้างแบบนี้ใครเคยกินบ้างแบบนี้จ๊ะ อ๋อเจ็บตาเพื่อนปวดตาด้วย The show must go on เพื่อนอุ้ยแมลงมันบินเข้าตาแต่เมื่อวานแล้วปวดตาเนี่ยตาแดงน้ำตาไหลตลอดเวลาเลย มาจ้าเพื่อน ทำครั้งแรกเหมือนกันเนี่ย อืม นะอืมได้อยู่ อืมปลากระถิน มะเขือเทศ อืมอืมอืม อืม มากกว่า อืม หอยกาบ ไม่ที่วาง หอยกาบ อืม เอาจ้ะ อืม ต้องใช้ มือเดียว อืม มือด้วย ช้อนส้อมด้วย อืม อืม มาม่ากรอบ อืม โอ้ยเจ็บตา ยอดกฐิน หลังบ้าน อืม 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 มันเท่าไหร่มันหนังไก่อะ หนังไก่นิ่มละ อืม หอยกาบ จะได้กินช่วงหน้าหน้าร้อนเพื่อน เพราะว่าน้ำมันลด น้ำลดหอยผุด น้ำลดหอยโผล่ หอยกาบมันโผล่ น้ำลึกไม่ได้กินนะเนี่ย ต้องมีคนไปงมเพื่อน ปิงเยอะบกล้างม คนที่งมหอยกาบได้คือพวกที่พวกที่เขาไม่กลัวปิง อืม น้ำเต็ม อร่อยอ่ะ เอามาม่าใส่ อืม มะเขือเทศราชินี อืม อืม หมดแล้ว เอาเจาะ ทำเอาเจาะ เก็บไว้ครึ่งนึงเพื่อนจะเอาไว้ผัด ผัดชา ผัดกะเพรา หอยกาบพรุ่งนี้นึกอยากกิน อืม อือหือเพื่อนแซ่บสุดๆเลย ลองดูด้วยนี่เด้อ เอามาใส่เท่าไหร่ โอเค มันอ่ะ อืม เพลงมาแล้ว เพื่อน ข้างบ้านเปิดเพลงแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย